สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโลพลาสติกนะฮะโลพลาสติกก็คือมีทั้งตัวใหม่และตัวเก่านะ ตัวเก่า ก็ คุ้นไหมตัวนี้ น่าจะคุ้นหูกันนะฮะ แล้วก็ตัวใหม่จะมีตัวนี้ นะกับ ตัวนี้ นะฮะ ก็คือตัว item 15529 กับ 15532 เป็นโลถ้วย แต่ไม่ใช่ 12 13 แต่เป็น 13 13 กับ 19 19 นะฮะ ตัวนี้ มีจุดเด่นตรงที่ว่ามี option เสริมสามารถใส่ ลูกปืน roller ได้นะครับ โดยสิ่งที่มันจะให้มาก็คือ ตัวแกนโลถ้วยและก็น็อตนะฮะ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งแล้วสำหรับโล 19 มิล นะครับ และก็โลถ้วยยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะ สีดำตัวนี้ นะฮะ ในหัวข้อคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบความลื่นเนาะ ความลื่นนะฮะของ ตัวโลทั้ง3แบบที่เอามานะครับ โดย ตัวนี้ ตัวโลถ้วยของ ตัวเก่านะจะโลถ้วยพลาสติกตัวเก่า จะมีสีแดงและสีน้ำเงิน และ ตัวน็อต จะเป็นน็อตแบบ พิเศษ ก็คือ เป็นน็อตที่ข้างบน ตรงนี้รูปเรียบเนี่ยไม่มี รอยสกรูนะฮะสกรูจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ทำให้ ไม่มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีการขูดพลาสติกจากด้านในนะฮะ ก็คือมันจะเรียบลื่นนะฮะ และมันจะไม่มีรูสำหรับใส่ ตัว ลูกปืนเลยนะครับมันก็จะเสียบเข้าไปประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้ ส่วน โลถ้วย ตัวนี้ ทั้งสีน้ำเงินและสีดำ สามารถ ใส่ลูกปืน roller ได้ และตามด้วยแหวนรองโลเหมือนที่ เพื่อนๆรู้จักกันนะฮะ นี่นะเวลาใส่ก็จะระนาบเรียบประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็หมุนลื่นนะฮะ ประมาณนี้ วิธีใส่เหมือนโลถ้วยเลย ข้อดีของตัวพลาสติกคือ น้ำหนักจะเบากว่าอลูนะฮะ แค่นั้นเอง อ่ะคำถามต่อมา ใส่ตัวแกนปุ๊บอย่างเงี้ยมันลื่นไหม คำตอบคือลื่นนะ เดี๋ยว อันเนี้ย อ๋อผมลืมบอกสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าจะมีการใส่เหมือนกับโลถ้วยสีแดงเลยเอ้ยสีดำเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย สีฟ้าจะ ประกอบไปด้วย ตัว อันนี้ขอเรียกว่าตะไคร่นะปิดเปิดและตามด้วยตัวแกนนะฮะ ตัวแกนโลถ้วย นะ ใส่ก็ปกติ ตัวนี้สามารถใส่ลูกปืน roller ได้และก็ใส่แหวนรองโลได้เหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ นะฮะ โอเค อ่ะ เผื่อใครอยากลองว่าใส่ลูกปืนล้อ ใส่ลูกปืนโลแล้วลื่นไหม เราก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะฮะ แต่ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีแหวนรองโลนะผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนสุดไหมนะฮะ วัดความเลื่อน จะหมดแล้วนะ มันไม่มีแหวนรองโลมาเลยเปิดนะฮะเพราะว่าลูกปืนเครื่องขอโทษที งั้นเดี๋ยวลองใส่แบบปกติเนาะไม่ต้องใส่ลูกปืนโล อันนี้สามารถเล่น Open Box ได้ไหมเล่นได้แต่มีข้อแม้ว่าคุณห้ามยัด ลูกปืนโลใส่ไปในนั้นเพราะว่าถ้าจับได้ก็คือปรับแพ้นะฮะ อย่าหาทำ เล่นไปตามปกตินั่นแหละ โอเคผมกลับมาใส่ ตัวโล ขอเรียกว่าตะไคร่พลาสติกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูความลื่นกันว่ามันลื่นยังไงนะฮะ เลื่อนอยู่นะ อันนี้คือยังไม่ได้หยอดไอ้นี่นะ จระบี นี่นะ และคำถามต่อมาถามว่าแล้วแกนต้องยังใส่อยู่ไหมแกนมันช่วยค้ำมันก็ต้องยังใส่อยู่นะฮะแต่ว่าแค่ห้ามใส่ลูกโลนะ ทีนี้ถ้าเพื่อความชัวร์ถาม เจ้าของร้านที่ไปแข่งง่ายสุดให้เป็นดุลพินิจของเขานะฮะ ส่วนนี้คือลูกปืน โลพลาสติกแบบทั่วไปที่ เคยมีก่อนหน้านี้นะฮะ ที่มีมาก่อนชุดหลังเนี่ยผมจะปั่นให้ดูนะว่ามันลื่นไหม ไม่ค่อยลื่นนะฮะจะไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะ ต่างกับตัวนี้ ประมาณนี้ โลถ้วยต้องใส่ไหมโลถ้วยคงไม่ต้องสีดำคงไม่ต้องใส่เพราะว่ามันเหมือนกับสีฟ้าการหมุนไม่ต่างกันนะฮะ มันเป็นประเภทเดียวกันเนาะ อ่ะ คำถามว่าทำไมคนยังนิยม โลถ้วยด้านหน้าอยู่เพราะว่า โลถ้วยด้านหน้าเนี่ย มันเป็นโลที่ 13.2 นะฮะ สังเกตไหมว่า ตัวหัวด้านบนมัน ไม่ถึงนะฮะโฟกัสอาจจะเบลอนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่รู้จะโฟกัสตรงไหน นี่นะฮะ แต่ทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงเยอะกว่าเพราะว่า มันมีการทรงตัวนี่นะฮะ นี่นะฮะสัมผัสอย่างนี้ทำให้แรงเหวี่ยงมันเยอะนะฮะ แต่ถ้ามันระนาบเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่มีแรงเหวี่ยงใส่นะ อย่างอันเนี้ยมันระนาบเดียวกันนะไม่มีเอียงนะฮะสังเกตไหม นี่นะ โลสีดำก็เหมือนกันระนาบเดียวกันไม่มีการเอียงนะฮะไม่มีการเอียงยกสูงนะทำให้ไม่เกิดแรงเหวี่ยงนะการเข้าโค้งจะมีการช้าลงนะฮะ แต่ก็มาทดแทนด้วยความลื่นของตัวโลนะฮะ ตามนี้ โอเค หวังว่าจะเข้าใจ และตัวไหนดีกว่าไม่มีและตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี ก็ ไม่สามารถตอบได้เพราะว่ามันดีคนละแบบนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่ดุลพินิจและสนาม ก็ไปลองกันเองนะฮะ เพราะว่าถ้าตามโดยทั่วไปที่ยังเห็นคนเล่นกันเขาก็ยังนิยมตัวนี้กันอยู่นะ ถึงแม้ตัวนี้จะลื่นกว่า ฉะนั้นอยู่ที่ความชอบผมไม่สามารถบอกได้อยู่ที่สนามที่เราเล่นนะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าแหกกฎด้วยการแอบยัดลูกปืนโลใส่ตัวโลพวกนี้ก็พอนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันภายหลังเนาะสมมุติว่า เกิดเข้ารอบได้โพเดียมเขาขอเช็คเปิดโลขึ้นมาอ้าวมีลูกปืนนี่งานเข้าเลยนะฮะ อย่าเสียเครดิตตัวเองจะดีที่สุด โอเคคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้เรารีวิวกันแค่นี้ชอบถูกใจก็กดติดตามสนับสนุน กันก็มีหลายช่องทางทั้งดูโฆษณาโดเนท ด้านล่าง ตรง Super Thanks หรือสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับผู้ให้การสนับสนุนช่องนะฮะ จำหน่ายอะไหล่รถและก็ตัวรถทามิย่ามีทั้งเพจ Shopee และเพจ Facebook อยู่ด้านใต้คลิปมีลิงก์อยู่เข้าไปเลือกช็อปเลือกดูได้ บอกว่ามาจากช่อง White Cat ถ้าทักไปทางเพจนะบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ